หนึ่งสองสาม อันนี้รักตายเลยนะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณต้นด้วยที่มาร่วมกิจกรรม We Love Campus อีกครั้งหนึ่งที่นี่
ครับขอบคุณ
นะคะวิ
We Love FM เหมือนกันครับที่ชวนมาร้องเพลงนะครับนี่ก็เป็นค่รั้งที่น่าจะครั้งที่สองหรือครั้งที่สามแล้วที่มาใช่
ใช่ ใช ใช่ใช่ครั้งที่สอง สำหรับที่นี่เนาะ
ครั้งที่สองครับ
แต่ก็ดีใจมากๆเพราะว่าวันนี้ต้นก็มีซิงเกิลใหม่มาฝากน้องๆด้วย
ใช่ครับ
ค่ะมีเพลงอะไรบ้างเอ่ยเมื่อกี้ที่ลอง
เมื่อกี้มีคนไม่สำคัญนะครับ แล้วก็โดยไม่มีเธอ แล้วก็ตอนนี้มีอีกหนึ่งซิงเกิลคือข้อความจากคนแปลกหน้า
ค่ะ
แต่ว่าร้องกับพี่กิต
ใช่
The Voice แต่วันนี้พี่เขาไม่มาก็เลย
ค่ะ
ไม่มีคนร้องเป็นเพื่อนก็เลยร้องเพลงตัวเองไปก่อน
นิดนึงได้ไหมเอาท่อนของต้นอ่ะนิดนึงเพลงนี้ใช่ก็ความอยากฟังไหม
ท่อนของต้นนะครับ
โอเค
เพลงมันจะแบบ อลังการนิดนึง
อ๋อหัวเราะทำไมเนี่ย
เขินจังเลย เออหัวเราะทำไม
มันผิดตรงไหนพี่ก็บอกมันอลังการเดี๋ยวลองฟังดูว่ามันอลังการจริงหรือเปล่า
เหตุใดทำไมฉันต้องเจอปัญหามากมายต้องสัมผัสต้องร้องไห้อีกสักเท่าไหร สิ่งนั้นจะหายไป
ประมาณนี้ครับก็ลองไปหาฟังดูเวอร์ชันเต็ม
ใช่ไหม เดี๋ยวลองฟังขอฟังที่ We Love ก็ได้นะ
ๆครับ
นี่คือซิงเกิลใหม่ล่าสุดแล้วเป็นโปรเจกต์พิเศษ10 ปีด้วยของ True Fantasia
ใช่โปรเจกต์ Hello Stranger ครับ
ใช่นะคะเป็นคนแปลกหน้าที่เราอยากจะรู้จักแน่นอนใน
ครับ
ชุดนี้นะคะเอาละค่ะที่แน่ๆสำหรับวันนี้พี่ต้นรู้สึกไงบ้างกับการกลับมาแคมปัสอีกครั้งหนึ่งบรรยากาศวันนี้ก่อน
ดีครับดีแต่เหมือนน้องๆยังไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มา
<laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
warm up ให้แต่ว่าเดี๋ยว One Way Ticket มาเนี่ยต้องตื่นนะเพราะเพลงสนุกมาก
รับปากป่ะ
รับปากนะรับปากนะ
รับปากนะคะ
โอเค
โอเค วันนี้เดี๋ยวก่อนพี่ต้นจะลงไป
ครับ
พี่มีของเป็นรางวัลแบบมาแจกน้องๆด้วยอะไรเงี้ยพี่ขอให้ต้นช่วยถามคำถามสักคำถามหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ มีทัวร์ไหม
<laughs> โอเคป่ะ
<laughs> โอเคมีคนตอบได้ไหม
มีคำตอบไหม
<laughs> มีทัวร์ป่ะ
มีคำตอบไหม น้องเขาบอกว่ามีคำตอบให้ต้นด้วยนะ
พี่น้องบอกขอคำถามที่มีสาระกว่านี้ได้ไหมครับ
<laughs> เชิญเลยค่ะ
หนึ่งคำถามใช่ไหมครับ
สักคำถามหนึ่ง
โอเค อ่า
วันนี้โยนภาระให้ศิลปินเพราะว่าไม่มีพิธีกรคู่อยู่คนเดียว
เกี่ยวกับอะไรก็ได้เหรอครับ
ได้เลยถามเลยคิดว่าน้องตอบได้ไหม
อ๋อ
อะไรนะพี่ต้นหล่อไหมใช่ไหม
คนน้องเอาไปทุกคนเลยมา พี่มีกี่ชุดครับ
อะไรนะคะ
มีอยู่ชุดเดียวใช่ไหม
มันเป็น limited มากเลย
เป็น limited edition
ใช่
โอเค
มีจำกัดจริงๆ
งั้นโอ้ยคำถามอะไรดีอ่ะเอายากๆหรือง่ายๆอ่ะ
เอาแบบพอตอบได้อ่ะเอาง่ายๆหรือยากๆเอาง่ายๆ
ง่ายๆครับ2 คูณ 15ยกกำลัง3 square root 10
อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
อะไรเอาไม่ยากไปใช่ไหมครับ
เอาอย่างนี้ได้ไหมว่า ซิงเกิลเพลงที่เร็วที่สุดของพี่ต้นอ่ะ
โอ้ยยากไป
ที่ปล่อยออกมายากไหม
เอางี้ดีกว่าซิงเกิลที่เศร้าที่สุดของพี่คือเพลงอะไร
ที่เศร้าที่สุดของพี่ต้นคือเพลงอะไรอ่ะ เอาละ
อะไรนะเพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ
อะไรนะคนไม่สำคัญคนไม่สำคัญนี้เศร้าที่สุดหรือยัง
ยังนะ
ยังค่ะ เอาโดยไม่มีเธอ
อันนี้ได้
ได้ไหม
เราว่าเศร้าที่สุดแล้วโดยไม่มีเธอเนี่ย
อันนี้เศร้าที่สุดเลยจริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ใครตอบ
ใครตอบดีล่ะ
เชิญค่ะ
หลายคนเลย น้อง
มาเลยไม่เอาใช่ป่ะ เอาไหมคะเชิญค่ะเชิญเชิญเชิญมาเลย
น้องอย่าอายครับน้องเราหน้าสวยเราต้องโชว์ให้เพื่อนๆรู้
มา
เออ
คือมาถามตัวเองว่าจะขึ้นมาดีไหม เดี๋ยว มานี่มานี่มานี่อยากได้รางวัลและอยากถ่ายรูปกับพี่ต้นป่ะ เอามา หนึ่ง สอง อ่ะอีกข้อกับพี่ต้นอีกข้อหนึ่ง
อีกข้อหนึ่งเหรอฮะ
อีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่ง
อะไรดีล่ะ
อะไรอะไร
โอ้โห ยากเลย ไม่อยากถามอะไรเกี่ยวกับตัวเองกลัวน้องไม่รู้
เอาอีก อันนี้ก่อนอ่านชื่ออะไร